ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันนะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ หลายท่านนะครับถามมานะครับพระที่เลี่ยมอยู่ในกรอบเงินเหลือกี่องค์นะครับ วันนี้ก็เหลืออยู่3องค์นะครับนำมาแบ่งปันทุกท่านนะครับ องค์แรกนะครับนี่ฮะ นี่ก็เลี่ยม กรอบเงินนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ นี่อยู่ใน กรอบพลาสติก สมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับ นี่ ถ้านั่งมารวิชัยนะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ เนี่ยส่วนด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังจะมองเห็นรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ บางองค์ก็จะมีรอยปาดนะครับรอยปาดรอย กดเป็นธรรมชาตินะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับเนื้อดินสีแดงนะครับองค์นี้เนื้อดินผสมผงสีแดงนะครับนี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยอันนี้นะครับที่ เหลืออยู่ในกรอบพลาสติกนะครับจะมีองค์นี้นะครับ เลี่ยมเงินนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ นี่องค์นี้ก็เลี่ยมเงินนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสันนั่งนะครับนี่ พระสันนั่ง พระสันไหลยกนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่เลี่ยมเงินกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ พระสันนั่งนะครับด้านล่างจะเป็นฐานบัวนะครับ นี่ เป็นบัวฟันปลานะครับนี่ฮะจะมีสอง ด้านบนแถวหนึ่งด้านล่างแถวหนึ่งครับพระสัน นั่งพระสันไหลยกนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังจะมองเห็นรอยนิ้วมือของผู้กดนะครับ เนี่ยพุทธคุณดีมากครับพระสัน หลวงพ่อท่านชอบสร้างพระสันนะครับ มีทั้งพิมพ์โบราณพิมพ์นั่ง พิมพ์ยืนนะครับ พระลีลาสันก็มีนะครับเป็นพระพิมพ์ยืนนะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนั่งนะครับถ้านั่งปางมารวิชัยนะครับนี่ครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ กรอบเงินนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นสิงห์คอยาวเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ นี่องค์นี้จะเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อนะครับเนี่ยเนื้อจะเก่านะครับ สิงห์เนื้อตะกั่วเลี่ยมอยู่ในกรอบเงินนะครับนี่ กรอบเงินกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ สื่อถึงอำนาจนะครับสิงห์หลวงพ่อกวยก็คืออำนาจ บารมีนะครับนี่ฮะ เจ้าแห่งป่านะครับสิงห์หลวงพ่อกวยสิงห์คอยาวนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับตะกรุดหลวงพ่อกวยเหลืออยู่1ดอกนะครับนี่ฮะ ตะกรุด หลวงพ่อกวยนะครับถักเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับนี่ฮะ เนื้อในจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับ นี่ฮะตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ ขนาดยาว2 นิ้วครึ่งนะครับถักด้วยเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับ เหลืออยู่1ดอกนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ